โอเคครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOW Channel อยู่ผม s r y และเกมท่านรับชมตอนนี้ก็คือ Space of the Line ใน Chapter ที่9นะครับผมหลังจากเราได้มาเจอศพ5ตัวนี้นะ5ตัวต้อง5นายนะครับเราก็ไอประตูลานหลังนี้ก็เปิดมาครับเราต้องลงไปและกัปตันวอลเกอร์เราได้คุยกับใครไปแล้วก็ไม่รู้นะครับโอเคครับ เดินไปต่อเล้วฮึอ๋อโหเสียงลมเอาอ๋อะไรอ่ะฮอนึกว่าคนนก เฮ้ยมันจะยิงคนเยเอญญาโอโหแขวนยิงนี่เลยโอโหเฮ้ยม,ม,มันจะนยโโิงแล้วคุยอ,อยู่นั่นแหละบายบายบาย,ายิงมัน To apprehend him uh, killing the man's family in the process five innocent people are dead because these two animals couldn't control themselves i get it we're meant to choose choose what let's get out of here lugo's right we need to get as far away from this as possible that's enough obviously not because we're still here they are guilty oh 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 but what is justice

ลงมาอีกพวกนี้ตายไหมโอ้โหไม่รอดครับพวกเรวเ้ยต,ตามไป่อมันตามไปเอาไหเลเ้ยโอ้โห Odel, odel, อุ้ยลงก่อนลงก่อนจะตายเอ้าโอ <tr>. <tr> ้โหโอ้ยโกรธกัปตันเอือสิ้หายละมันเยอะมันเยอะมากครับโอ้โหโอ้ข้างบนนั้นข้างบน วิ e ้ยมีระเบิดนี่มาเก็บมาอุ้ยอาไปจิเหวหัวเลยนะมึงว่างระเบิดไปแล้วระเบิดระเบิดระเบิดว่างระเบิดหลบหลบซี่ระเบิดเห็นไหมเออหน้าซันโอ้โหจะตายจะตายจะตายไปหลบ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 จับเอง อือโอ้โหโอ้ไมค์เกาข้างบนข้างบนข้างบน้บนตายไหมนะโดดเว้ยโดดเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอ้พายุทะเลทรายมาวะ้ยมีปืนใหม่อือมึง โอ้ยลมมาเราวิ่งฝ่าปหมแอบก่อนครับโอ้เรามีหน้ากากนี่ว่ะดูเลยครับเรามีหน้ากากอะอุ้ยอุ๊ยอุ๊ยสัตว์สู้ สู้เหรอขุดทางทางทางเฮ้ยพังทางทางทางไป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 วุ่งวิ่งวิ่งููู้้วิ่ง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 อยู่่เว้ย ฟาดหน้าแตกฟาดหน้าแหกวิ่งแล้ววิ่งลุโอลิเชตโยนไลน์โยนไลน์ฮะฮะพี่ตายเถอะอไปลุวยใครวะซาดยิงมั่วเลยโอ้ถึงแล้วครับอายุยังหนักเลย โอ้ไปเร็วๆๆๆๆเร็วเร็ทะเลทรายหลบหลังแท้งอ้าวเข้าหลอดโอ้โหแล้วมันจะออกไปได้ไหมนะฮะ I know you're listening, Colonel. โอ้โห war is over. d จ b a i will be e ะ a c u อ t ย d หลบอยู่ในถังโอ้ยสู้ไม่ได้ก็มีทะเลทรายมาคอยช่วยตลอดเนีเหมือนกับว่าอ้าวออกจากถัง โอเคจบชัพเตอร์ที่9ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามนะกดซับสไ i ร e ในช่องเพืรับชมวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ